ครับ ของดีมีตอนเย็น มาแล้วครับ พี่น้องครับ มาแล้วครับ นี่ลอกหวานลอกหวาน เจ้าตำรับแห่งบ้าน สัก <laughs> มาแล้วครับ แต่ละคนจะมาช่วยนะเดี๋ยวดูนี้นะอีกท่านนี่มาแล้วนี่ โอ้ ไม่รู้ว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับ รอรุ้น เออโอ้เยอะเสียงลอกหวานจริงๆนะครับ นี่ละ โอ้โหไม่ใช่โฆษณาอู่เทิงเซอร์วิสนะฮะ
มันจันมันนี่ดันนี่นี่นี่
<laughs> นวลจันทร์นวลจันทร์
ดันขึ้นดันขึ้นนี่
ถ้าไม่นวลจันทร์ก็นวลอังคาร
ดันขึ้นดอดอดอ
โอ้ดูยาวนะฮะดูดูอยู่กลางกลางอ่างโน่นนะโอ้นี่นวลจันทร์แน่นอน
มันจันแน่นอน
เอามาแล้วครับพี่น้องโอ้
มันจันจริงๆ
นวลจันทร์เจ๋งๆนะครับดูลุ้นครับดูกลางแม่น้ำโน่นแหละครับนะอยากอะไรเห็นจ่าๆไปดูเพจดวงแก้วมีความรักนะครับ <laughs> โอ้มาแล้ว นี่แหละมาสนุกสนานตอนนี้แหละครับ นี่แหละ อย่างน้อยเราก็ได้ถ่ายคลิป <laughs> เอาหมวกออกก่อนจะได้รออีกหน่อยนึง นี่แหละเอาละ ผู้กองยอม นะ มาได้จริงๆนะครับนะ โอ้โหเมื่อกี้นี่แกโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกวดอันนี้เออเออมาแล้วเออนั่นมันสายนั่น จะไปเที่ยวมันพูดตรงนี้สบายแล้วสบายอยู่แล้ว เร็ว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  มาลุ้นด้วยกันนะครับ
นี่ป่าอยู่นี่แต่ คนอยากไปปุ้นนี่เนี่ยมันมันลากเข้าหาเบ็ด
โอ้ ยอมแล้วครับ มาแล้วครับนี่นะครับดูดีในคนเยอะนะครับเนี่ยโอ้โห คันเล็กๆนะแต่ดีมีคุณภาพมาตรฐานนะดูเสียงลอกหวานเยี่ยมลิดลิดลิดนะฮะ ลื่นหูจริงๆนะครับนะ แต่ปลาอยู่ประมาณยี่สิบเมตรนะฮะ ดูตรงกลางนะครับนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ นักเลงเบ็ดนะครับถ้าใครได้เยอะปลาแล้วก็ต้องมาร่วมด้วยช่วยกันอย่างน้อยก็มายืนดูนี่ให้กำลังอกกำลังใจอยู่ตรงนี้นะ <laughs> มาเชียร์นะฮะให้กำลังอกกำลังใจเมื่อกี้นี้ปลากา นะกินแกตัวหนึ่งนะครับนะพอดีคนข้างๆมัวแต่นอนหลับนะฮะ <laughs> เออมานี่เออเนี่ยมาแล้วโผล่แล้วครับ เออเออโผล่ถ้าอันเออมามาเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวบอต้องอยู่หัน เออน้องไปเห็นอันเผื่อมาอันใหญ่เพ่โอ้ค่อยๆระวังเบ็ดนะ เออมาสองอันเลยอยู่ทางซ้ายขวาเลย เอออันนั้นเลือกเอานะครับมีตักสองอันจะ เออปล่อยมันก่อน ลุ้นนะครับลุ้นแล้วครับลุ้นแล้วครับ
ดูนะผมแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ธรรมดานะผ่านไปเยอะไปนะกินก่อนนะผมเพิ่งขายมาเนี่ยนะผ่านไปได้สามนาทีเกือบจะสี่นาทีนะได้นะโอ้ยอมแล้วโอ้ยี่สกครับยี่สกยี่สกยี่สก โอ้โหตัวแดงเบิ่มเลยโอ้แดงแดงแดง แดงจ้าแดงมาแล้วยอมแล้วยอมแล้วยอมยอมยอมโอ้ หนอ นี่แหละครับนี่สนามอยู่นี้แหละครับดูดู เอาละเอามาแล้วจะให้มาโดนสายเชือกเออมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ดูดูครับพี่น้องพี่น้องโอ้โหหวานเหลือเกินเสียงหวาน เราจะเข้าทางไหน โอ้